สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนในเรื่องของลักษณะทางกายภาพที่ปรากฏอยู่บนแผ่นเปลือกโลกกันนะคะค่ะเดี๋ยวคุณครูจะมีเนื้อหาทบทวนให้นักเรียนนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนกลับไปทำชิ้นงานที่คุณครูใส่ไว้ในห้องเรียน Google Classroom ของชั้นม.3
มาดูกันนะคะว่าลักษณะภูมิประเทศที่ปรากฏบนแผ่นเปลือกโลกนะคะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเราต้องมาทบทวนกันก่อนว่าลักษณะภูมิประเทศคืออะไร นักเรียนคงจะจำได้นะคะว่าลักษณะภูมิประเทศก็คือพื้นที่นะคะที่ปรากฏบนแผ่นเปลือกโลกอาจจะมีลักษณะสูงสูงต่ำต่ำแตกต่างกันไปนะคะ เช่นภูเขาที่ราบที่ราบสูงแม่น้ำห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายนะคะค่ะภูมิประเทศสามารถจำแนกได้อยู่ 10 ประเภทด้วยกันนะคะ อันแรกเลยนะคะคำว่าเนินเขานะ2ภูเขา 3 ทิวเขา 4 ที่ราบ 5 ที่ราบสูง 6 ทะเล 7 ทะเลสาบ 8 เกาะ 9 คาบสมุทรและก็คำว่าแหลมนะคะนักเรียนลองมาดูนะภาพแรกนะคะ นักเรียนลองมาดูนะคะ ว่าลักษณะภูมิประเทศที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะค่ะ ตรงที่เห็นนะคะเขาเรียกว่าลักษณะภูมิประเทศแบบเนินเขานะคะ ซึ่งเนินเขาจะเป็นภูเขาเตี้ยๆที่มีระดับความสูงจากบริเวณโดยรอบตั้งแต่ 100 เมตร ขึ้นไปไม่เกิน 600 เมตรนะคะ ที่มีลักษณะบ่งชี้ให้เห็นว่ามีความลาดชันนะคะ ภาพที่2นะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะเรียกว่าภูเขานะคะ ซึ่งลักษณะเด่นของภูเขานะคะ นักเรียนลองสังเกตดูเนาะว่าจะมีความสูงจากพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ตั้งแต่ 600 เมตรขึ้นไปอย่างที่เราเห็นนะคะ จะมีลักษณะของความลาดชันนะคะ นักเรียนเห็นเนาะอย่างความสูงตรงเนี้ยนะคะจะมีความสูงแตกต่างจากระดับพื้นที่ใกล้เคียง 600 เมตรขึ้นไปนะคะภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะเห็นเป็นลักษณะภูเขานะคะที่เรียงตัวต่อกันไปหลายๆลูกนะคะ จนยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตานะคะ ซึ่งภาพนี้เขาเรียกว่าลักษณะภูมิประเทศแบบทิวเขา หรือบางทีเราก็เรียกกันคุ้นปากนะคะว่าเทือกเขานะคะ เทือกเขาก็คือภูเขาที่เรียงต่อกันไปเป็นพื้นที่ยาวนับ10 กิโลนะคะภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้นะคะ ลักษณะเด่นก็คือเป็นพื้นที่ราบเรียบเห็นไหมคะ เป็นพื้นที่ราบเรียบซึ่งมีขนาดกว้างขวางพอสมควรนะคะ ซึ่งที่เห็นเขาเรียกว่าที่ราบนะคะ จุดเด่นของที่ราบคือมีความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ไม่เกิน 100 เมตรนะคะ จุดสังเกตง่ายๆ เห็นไหมลูกแบนราบนะคะคือบางครั้งเราอาจจะเจอลักษณะ ที่ราบที่มีลักษณะสูงต่ำบ้างเล็กน้อยแต่ความสูงต่ำไม่มากนัก ซึ่งอาจจะเรียกว่าที่ราบลูกฟูกก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่เห็นนะคะ ภาพนี้ ลักษณะนี้เขาจะเรียกว่าที่ราบสูงนะคะ จุดสังเกตนะคะ นักเรียนลองดูเนาะ พื้นที่ที่คุณครูชี้ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ราบเรียบแบนราบ ซึ่งมันหมายถึง ที่ราบ นะคะ และพื้นที่ใกล้เคียงกับที่ราบนะคะ ซึ่งมีลักษณะความสูงแตกต่างจากพื้นที่ใกล้เคียงตั้งแต่ 300 เมตรขึ้นไป คือบริเวณนี้นะคะ นักเรียนเห็นเนาะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าที่ราบสูงนะคะ ค่ะ ส่วนด้านหลังจะเห็นตรงนั้นเป็นภูเขาเนาะ ซึ่งมีระดับความสูงซึ่งเกิน จาก 600 เมตรไปแล้วนะคะ ค่ะ ภาพนี้ค่ะ พื้นสีฟ้ากว้างขวางนะคะ ใหญ่โตมโหฬารเลย อันนี้เขาเรียกว่าทะเลนะคะ ซึ่งทะเลเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะคะ ตามธรรมชาติ ทะเลกับมหาสมุทรถามว่า เหมือนกันไหม ใกล้เคียงนะคะ ทะเลคือผืนน้ำที่เล็กกว่ามหาสมุทรนะคะ จะพูดง่ายๆก็คือทะเลเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรนั่นเองนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้เรียกว่าทะเลสาบนะคะ ลักษณะของทะเลสาบก็คือเป็นแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเหมือนกันค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ เราจะพบเป็นทะเลสาบ น้ำจืดนะคะ แต่ก็มีบ้างที่มีลักษณะเป็นทะเลสาบน้ำเค็ม จุดเด่นของทะเลสาบก็คือเป็นพื้นน้ำนะคะที่ ล้อมรอบไปด้วยผืนดิน นะคะเราจะเรียกว่าทะเลสาบปิด หรือบางทีทะเลสาบผืนนี้อาจจะมีพื้นที่บางส่วนที่ไป สัมผัสกับ ทะเลนะตามธรรมชาติที่เราเห็นภาพเมื่อกี้นะคะ ก็จะเรียกว่าทะเลเปิดนะคะ ค่ะ ภาพนี้นะคะ เรียกว่าเกาะนักเรียนคงเห็นเนาะที่เห็นโผล่มาตรงนี้คือผืนดินนะคะ ผืนดินซึ่ง โผล่ออกมานะคะ กลางทะเลหรือมหาสมุทรซึ่งเกิดได้หลายลักษณะ เช่นอาจจะเป็นลักษณะของ ส่วนยอดของภูเขาที่อยู่ใต้ทะเล หรืออาจจะเป็นผืนแผ่นดินที่เกิดปรากฏการณ์ว่ามีทะเลมาปิดล้อมในภายหลังก็ได้นะคะ มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะคะ เกาะบางเกาะมีพื้นที่ใหญ่โตถึงขั้นที่เป็นที่ตั้งของประเทศหรือจังหวัดหรือเมืองขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเป็นผืนดินขนาดใหญ่นะคะ ที่โผล่ออกมากลางทะเลหรือมหาสมุทรเห็นไหมคะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นแหล่งที่ตั้งของชุมชนเมืองได้เลยนะคะ ตรงนี้ลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าคาบสมุทรค่ะ ค่ะต่อไปนะคะภาพสุดท้ายภาพนี้นักเรียนสังเกตนะคะ จากพื้นที่ที่เราเห็นเนาะส่วนใหญ่ตรงนี้จะเรียกว่าคาบสมุทรซึ่งเป็นผืนดินที่โผล่ออกมาในทะเลหรือมหาสมุทรแต่จะมีพื้นที่เล็กๆนะคะมีลักษณะใกล้เคียงกันคือเป็น ผืนดินที่งอกออกมาหรือโผล่ออกมาในทะเลเหมือนกันนะคะแต่มีขนาดเล็กกว่าคาบสมุทรตรงนี้จะเรียกว่าแหลมนะคะเอาละค่ะทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะคุณครูมีชิ้นงานนี้นะคะมีภาพให้นักเรียนดูอยู่หนึ่งภาพนะคะซึ่งในภาพนั้นคุณครูจะกำกับไปด้วยหมายเลขไว้เรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนลองกลับเข้าไปทำในห้องเรียนม.3 นะคะใน Google Classroom นะคะลองดูซิว่าสิ่งที่เราคุยกันไปวันนี้นะคะนักเรียนพอจะ เข้าใจบ้างหรือเปล่านะคะแล้วคุณครูจะกลับเข้าไปตรวจงานนะคะค่ะสวัสดีค่ะ